โอเค วันนี้นะครับเราอยู่กับครีเปอร์อาวเมนนะครับเจ้านี่มาทำอะไรเนี่ย ผมนะครับคือครีเปอร์ที่จะมาเล่นแบบ Beast Bed War นะไม่ใช่ โอเค ครีเปอร์นะแล้วก็นูบนะ นี่ เป็นหนึ่งกันเนอร์เข้าแมปยัง เนี่ยเข้าละ อินเวดไปเรียบร้อย โอเค ไป เดี๋ยวหนึ่ง โอ้ double ไม่ได้เอา squad ก่อน กันเนอร์ เร็วไปเข้าเอาพี่เข้าไม่ได้มันต้องเป็นหัวหน้าปาร์ตี้เท่านั้น ไปเข้าไม่งั้นไม่ได้เล่น นี่แหละกันแน่เห็นละ มา เจอแล้วนี่เจอห้อง รอวาร์ปก่อน โอเค อยู่สีอะไรกันน่ะ เราสี เหลืองกัน ไม่มีอ๋อไอ้โค้ดนี่ผมก็มีนะ ดอลลาร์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  ดอลลาร์ ได้แค่สองอัน คุมเตียงก่อน แบบนี้แล้วกัน นี่ AFK เอาของดีกว่า16 อันมา โอเค ไป รอเพชรก่อนนะ โอเคไหมกันเนอะ โทรศัพท์มันทิ้งของไม่ได้นอกจากเหล็กอะ กับเพชรแล้วก็เอเมอรัลด์อะไรพวกเนี้ย เพื่อนนายคราฟดามหินเนาะ นายควรเอาบล็อกมานะ แต่นายก็คุ้มกันเราได้นี่ โอ้โหอีกเยอะเลย มันทำอะไรกันเนี่ยฮะ จะทำให้มันกว้างขึ้นเหรอได้ ต่อไปเลย ขุด ไป วางอะไรของมันเนี่ย แอบเอาบล็อกจากคนอื่นมาครับ จึ๊บ เพชร4 อัน 5 อันโอเค
เร็ว ค่อยๆเดิน
ต่อบล็อกอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> ต่อเละๆอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวช่วย
ไอ้เจ๊ทำเหล็ก
เอาไปอัพอะไรดี
อัพเหล็กดีเพื่อเหล็ก
โอเค เดี๋ยวทิ้งให้กันเนอร์นะเอาเพชรทิ้งให้กันเนอร์ อยู่หลังกันเนอร์เออ เอา pickaxe ดาบหินไม่จำเป็นแล้วก็เกาะนะ โอเคไป ไปตรงกลางกัน เดี๋ยวถ้าเกิดมันคลิปอาจจะยาวนะเราจะทำเป็น <coughs> 2 EP เนาะ หรือไม่ก็ตัดบางช่วงออกนะเดี๋ยวผมก็ตัดไปเลยนะสู่ช่วงไคลแม็กซ์นะครับ โอเคนะครับเพื่ออะไรไม่รู้นะครับตอนนี้นะครับเพื่อนของเรานะครับสร้างกำแพงไททันครับ เพื่อ ไปก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้นะครับตอนที่ผมตัดนะ นี่สีเขียวมาบุกด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แบบ น่าตื่นเต้นมากนะ ก็มีสีฟ้ามาวางบล็อกกันตกให้ตรงนี้นะ ผมก็วางเติมไป นะโอเค สีอะไรสีเขียวเหรอดอร่า หรือสีฟ้า เฮ้ยโดล่า ดอร่าดอร่า มา โอเคดอร่าเมื่อกี้เจอดอร่า โอเค เดี๋ยวขอตัดไปเลยนะครับ ไปช่วยเพื่อนเราทำกำแพงไททันนานหน่อยนะครับตัดไปนานนะครับ ผมนะไม่ได้ไปทำลายทีมสีน้ำเงินนะครับ นะ เรื่องนั้นนะครับ เราทีมเรานะก็พังแล้วผมก็ตายนะครับจบแค่นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม Party Gamer ด้วย นะ
ฉันไม่พูดเลย
โอเค บาย